เข้าไปแล้วครับผม เข้าไปคูแล้วครับ เจ้าเพชรไทยครับเพชรไทยจะทำได้ไหมครับ นี่ครับคูแล้วครับ ดูนะครับเพชรไทยจะดึงได้ไหมครับ นะครับเพชร นี่นะครับ เจ้าเพชรไทยครับ ออกป่ามา2รอบครับ ไม่ได้เฉลยนะครับ รอบนี้รอบที่3นะครับ นกป่าลอยนะครับ นกป่าภูเขานะครับเป็นป่าลอยนะครับ ป่าภูเขาค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนะครับ มีรวมต้นแล้วครับผม มีรวมต้นแล้วครับ ลงมาแล้วครับเสียงไม่โตนะครับเสียงเล็กๆนะครับ บินหยุดยอดครับ อันนี้เพชรไทยกำลังเรียกนะ บินมาอยู่ยอดแล้วก็บินออกไปนะครับ บินขยับออกไปนะครับหรือจะเห็นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ได้พางนะครับ ขยับมาอีกต้นหนึ่งแล้วครับ ขยับมาอีกต้นข้างๆนะครับ ปึ๊บมาร่วมต้นแล้วครับผม ครับอยู่ด้านบนครับ อยู่บนครับตอนนี้ครับอยู่บนครับ นี่นะครับ นกป่านะครับ นี่นะครับนกป่านะครับ มันบัง ขยับไปบ้างแล้วครับ นกต่อเราอยู่นี่นะครับ เข้าไปแล้วครับผม เข้าไปคูแล้วครับ เจ้าเพชรไทยครับเพชรไทยจะทำได้ไหมครับ นี่ครับคูแล้วครับ ดูนะครับเพชรไทยจะดึงได้ไหมครับ นะครับเพชรไทยครับ เรียบร้อยเจ้าเพชรไทยครับโอ้โห ได้เฉลยแล้วครับ เสร็จเจ้าเพชรไทยจนได้ครับ นี่ครับเรียบร้อยเพชรไทยเลยครับ ไม่หมานครับวันนี้เพชรไทยครับ นี่ครับ เสร็จเจ้าเพชรไทยจนได้ครับ นี่นะครับเจ้าเพชรไทยนะครับยังคูอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวเมียนะครับยังเรียกเรียกอยู่นะครับ นี่ครับเจ้าเพชรไทยครับ มาอยู่กับผมได้ประมาณ4 เดือนนะครับเพชรไทยนะครับ ขึ้นต้นไม้ออกป่า2 รอบนะครับ เนี่ยรอบนี้รอบ3นะครับ เพิ่งได้เฉลยนะครับ ครับเก็บเฉลยได้เลยครับไม่นานนะครับเฉลยตัวนี้ประมาณ 4-5 นาทีครับ เดี๋ยวผมเอาเฉลยลงมาดูก่อนครับ ครับยังเรียกอยู่นะครับติดเฉลยแล้วเรียกนะครับนกตัวนี้ครับ เพชรไทยนะครับเฉลย100 กว่าตัวนะครับนกต่อที่ผมแบ่งมานะครับไม่ใช่นกฝึกผมนะครับ นี่ครับผมเอา2ทางมานะครับ2ทางนะครับ คิดว่า เฉลยตัวนี้น่าจะเหนียวพอสมควรนะครับ ก็เลยเอา2ทางมานะครับ เดี๋ยวเพชรไทยก็ดึงได้ไม่ยากนะครับ นี่นะครับเฉลยเจ้าเพชรไทยนะครับ นี่นะครับเฉลยเจ้าเพชรไทยนะครับ ใช้เวลาประมาณ5 นาทีนะครับ จับเฉลยตัวนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยนะลายคอเดี๋ยวผมจะเอา ออกมาให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ มาดูเฉลยเจ้าเพชรไทยนะครับ สงสัยเสียงไม่เข้ากล้องนะครับผม เหมือนผมจะลืมเปิดไมค์นี่แหละครับ วันนี้ผมเลิกงานมานะครับ 5 โมง นิดๆนะครับ ผมก็เลยเอา เจ้าเพชรไทยออกมานะครับ ตะเกียบถี่แบบถี่ยิบเลยครับตะเกียบถี่มากครับนกตัวนี้ครับ ดูลายครับตัวใหญ่นะอ้วนทุบเลยครับ ลายปีกนะครับ ใช้ได้ครับสร้อยคอ ก็ยังถี่ครับมีเม็ดแทรกเต็มเลยครับ สงสัยเสียงจะไม่เข้าไมค์นะครับ เหมือนไมค์มันดับนะครับ ตอนเอาลงมานะครับไม่มีไฟนะครับ สงสัยแบตจะหมดหรือผมลืมเปิดก็ไม่รู้นะครับ เสียงก็จะเข้าไมค์ตัวที่อยู่ติดตัวผมนี่ครับ ดูเก็บครับทีนี้ อ้วนมากครับตัวนี้ครับ แข้งอย่างใหญ่เลยครับ แข้งใหญ่นะครับแต่เสียงไม่ใหญ่เหมือนแข้งครับแข้งใหญ่มากครับ แต่สร้อยคอนี่โอ้โห สร้อยคอ ตียิบเลยครับสร้อยคอครับ เม็ด หมดแมวขนแมวเต็มเลยครับ สอตาก็ตรงตาเป๊ะเลยครับ ก็เป็น ตอนเย็นนะครับเลิกงานครับ ออกมาต่อเล่นๆนะครับเอาเพชรไทยออกมานะครับเพชรไทย ก็ดึงได้ครับแป๊บเดียวครับ ก็เรียบร้อยครับเฉลยเจ้าเพชรไทยครับ นี่นะครับ เจ้าเพชรไทยครับ ออกป่ามา2 รอบครับ ไม่ได้เฉลยนะครับ รอบนี้รอบที่3นะครับเก็บเฉลยได้ครับแต้มแรกของเขาครับสำหรับที่มาอยู่กับผมนะครับ แต้มแรกของเขานะครับ ได้เฉลยแล้วนะครับ วันนี้นิ่งครับ ไม่ดิ้นครับ วันนั้นผมไม่ได้เพียดพะเนียดนะครับ ที่นกมันดิ้นนะครับ นกมันดิ้นจะออกไปตีนกป่านะครับ แต่วันนี้ผมเพียดพะเนียดนะครับ นกมันก็เลยไม่ดิ้นนะครับ ดึงเข้าเหยียบแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะครับ ครับ ครับเจ้าเพชรไทยครับ นกป่าลอยนะครับ นกป่าภูเขานะครับ เป็นป่าลอยนะครับ ป่าภูเขาค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนะครับ แต่ก็ดีนะครับ ติดพะเนียดไม่มีดิ้นนะครับ นกติดพะเนียดไม่ดิ้นนะครับ เวลานกป่าติดพะเนียดนะครับ ไม่ดิ้นนะครับ เป็นนกที่เก๋าแล้วนะครับ ถือว่าเก๋าแล้วนะครับ ติดพะเนียดไม่ดิ้นนะครับ ยังเรียกยังคูต่อได้นะครับ นี่ครับเจ้าเพชรไทยครับ ลายสวยนะครับ นกตัวนี้ครับ ลายสนับปีกสวยนะครับสร้อยคลุมหลังดีนะครับ มีเสี้ยนสอนะครับเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลายหลังชัดเจนนะครับเพชรไทยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องชาวนกเขาทั้งหลายนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับเจ้าเพชรไทยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวเจ้าเพชรไทยด้วยนะครับ ยังตอนนี้ก็ยังไม่เข้าฝักนะครับ นกยังไม่รู้ใจครับ วันนี้ก็เริ่มจะรู้ใจนกแล้วครับ เดี๋ยวจะมีผลงานให้ติดตามเรื่อยๆนะครับ เจ้าเพชรไทยนะครับ เป็นนกที่ผมตามมาเกือบ2 ปีนะครับกว่าจะได้ตัวมานะครับนกตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตามมาเกือบ2 ปีนะครับ ถึงจะได้ตัวมานะครับ ไม่ธรรมดาครับนกตัวนี้ครับ จะเลยน้อยกว่าตัวจะเลยป่าภูเขาทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีป่าล่างนะครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ